เอาแล้ว
เอาฝากช่องก่อนฝากช่องก่อน
สวัสดีครับพบกับช่อง ChangFamily นะครับ วันนี้เราจะมา หาจูเนียร์
อ๋อไปจะไปเล่นกับจูเนียร์เหรอครับ พี่บี้โอเคพี่บี้ครับไปเลย ไปธันวา ไปครับไปลูก เราไปกอดน้องเลย ไปกอดน้องดูสิ เอาน้องมาดิหน่อย เฮ้ยน้องจูเนียร์คนสวย แป้งทอดเขายังเกาะเต็มหน้าเลย ไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย
โอ้ย
ขาหลังเร็วเหมือนกันนะพี่จูนี่ เมื่อเช้าเอาไม้ไปแหย่ปุ๊บ โอ้ย <laughs> ธรรมดานะเนี่ย
มีคนมาใหม่
พี่เอลีนเห็นพี่บ๊อบเหรอ
พี่บ๊อบ
ไหนพี่บ๊อบไปไหนละ
นะ
หางหาวมา
ไปเล่นกับน้องไปเล่นกับน้องหน่อย
หางหาวมา
ฮะ
หางหาวมา
ห้างเห่ามา แปลว่าไง
แปลว่าคุณสบายดีไหม
คนสบายดีไหมภาษาอะไรครับ
ภาษาจีน
ภาษาจีนอ๋อว่าไงนะว่าไงนะ
หางหาวมา
ห้างเห่าไหม และฉันรักคุณเนี่ย ภาษาจีนว่าไง
我是泰国人吗？
บอก
我是泰国人吗โอ้พี่บ๊อบดิโกแล้วดิโกแล้วดิ โกแล้วโกแล้วดิภาษาจีนก็พูดได้นี่ ฉันรักคุณฉันรักคุณว่าไงนะ ฉันรักคุณ วอ
ฉันรักคน
วอ
ฉันรักคนจริงๆ我是泰国人
วออะไรนะ วอชื่อไทยกัวเลนโอ้โห
吗？我是泰国人แปลว่า
แปลว่า
ฉันเป็นคนไทยไม่ใช่อันนี้
<laughs>
แปลว่า พูดชิแปลว่าอย่าง
วุชิเอาแปลว่าไง
พูดชิแปลว่า ไม่ถูกอะไร
ไม่ถูกเอ้ย <laughs> โอ้โห รู้จักภาษาจีนด้วย ไม่ธรรมดา
ไอแพด
มีคำศัพท์อะไรอีกมั่งภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษดีกว่า
ไม่เอาเอาจีนเอาจีนมีอีกคำหนึ่ง
มีคำว่าไง
คำว่า 对不起
ตุ้ยบุชิแปลว่าไง
เนี่ย 对不起แปลว่า
แปลว่าไม่ใช่แปลว่า
ขอโทษ
ขอโทษ
ขอโทษโอ้โห
对不起แปลว่าขอโทษ
แล้ว你好แปลว่าไง
นี่เอาแปลว่าคนสวยคนสวย
你好แปลว่าสวัสดีสวัสดี
สวัสดีพี่บ๊อบไปเอาคำนั้นมาจากไหน
คนสวย
<laughs> 你好
นี่ฮาวแปลว่าคนสวย
แปลว่า
อ่ะแล้วก็
อะไรอีก
เดี๋ยวเอาบุ้งไปไว้ใส่นอก
นะ แล้วก็อะไร
แล้วก็ เกลือเกลือ
เกลือเกลือเกลือเนี่ยแปลว่าอะไร
เกลือ
พี่ชาย
พี่ชาย
พี่ชายโอเค
แม่แม่แปลว่าน้องสาว
แม่
แม่แม่น้องสาว
แม่แม่ ป้าป้าแปลว่าพ่อ
พ่อ
ป้าป้าพ่อ
มาม่าแปลว่าแม่
แม่โอเค โอ้โห เรียนภาษาจีนมาจากไหนครับเนี่ย
น้าพึ่งบอก
อ๋อเรียนมาจากน้าพึ่งโอ้โห
เรียนมาจากพี่พึ่ง
พี่พึ่งเขาเรียนภาษาจีนเหรอครับ
เพราะเขาเรียนภาษาจีน
อืม วันนี้น้องจูน่ารักมากเลยไม่ดื้อนะ ไม่วิ่งชนนะน้องจูเขาน่ารักมากเลย
แต่ ไม่เหมือนต้นหนาว
ไอ้ต้นหนาวนี่ชนอย่างเดียวเหรอ
ใช่ต้นหนาวนี่วิ่งอย่างเดียว
วิ่งชนอย่างเดียวนะ แต่จูเนียร์นี่เขาอ้อนเป็นเนาะ
เขาอ้อนเป็น
ใช่
เขาอ้อนน่ารักมากเลยนะโอ้นั่นไต่ถังแล้ว เอา
อ้าวเก่ง
ให้น้องกอดด้วยกอดด้วย action action เอา action หน่อยแล้วอ่ะยืนสามคน ยืนสามอ่ะเอ็กเก๊กหน่อยเก๊กหน่อยเก๊กหน่อย โอ้โห นี่เห็นไหมเห็นไหมจูเนียร์เขาน่ารักผุดๆเลย
เจเจ
เจเจ
ดำ
เจเจแปลว่าพี่สาว
เจเจพี่สาวแล้วน้องล่ะน้องสาวล่ะ
น้องสาว แม่แม่
เมเม่
น้องชายก็ตีตี้
น้องชายทีตี้
โบโป้เหรอ
<laughs> มั่วแล้วพี่บ๊อบพี่บี้มั่วแล้ว พ่อเขาว่าไงพ่อ
ฮะ ป้าป้า
ป้าป้าแม่ล่ะ
แม่เขาเรียกว่า อะไรนี่จำไม่ได้หรอก
น้า แม่
มาม่าอ๋อมาม่า
มาม่าโอเค
มีคำแค่นี้ที่รู้จัก
ถ้าปู่ล่ะ
ถ้าปู่ไม่รู้
ป้าป้าต้องไปเรียนในโทรศัพท์ก่อน
อากงว่ะ
มีคำหนึ่ง
ว่าไง
เป๋าเป้
ฮะ
เป๋าเป้
เต่าแป้แปลว่าไง
เป๋าเป้แปลว่าที่รัก
ที่รัก
เป๋าเป้
อันนั้นกะจู จูป่าแป้ว จูป่าแป้โอ้ยสวนหลังขาหลังและขาหลังแล้วขา
น้องสาวน้องสาว
นี่น้องสาวไง
หลังแล้ว ดูจูขาหลังไป เอาขาหลังดูจูขาหลัง นี่ลูกขาหลังนะเนี่ย เอ้าเอ้าเอ้า เต้นหน่อยเต้นหน่อย ตึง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  ตึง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 ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย ฝากช่องสามคนเอา
ช่อง
ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆฝากช่องด้วยเอาสาม
ช้างแฟมิลี่ อย่าลืม
ใคร
กด
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ด้วย
เป็นกำลังใจให้ช่องช้างแฟมิลี่ด้วยนะครับ
สวัสดีครับเนี่ยพร้อมกัน สวัสดีครับพร้อมกันเลยเร็ว